ไม่ ไม่
สุรวดี
เจ้าพี่
สุรวดี
เจ้าพี่จริงด้วย
มานี่เลยสุรวดี
โอ้ โอ้ย
โอ้ย
น่ารักน่ารัก
สุรวดี
มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
มาอยู่นี่ได้ยังไงเนี่ยเฮ้ย เครื่องราชบรรณาการเปิดยังมึงอะ
น่ารัก
โถ่ย
เกี่ยวอะไรกับกูอะ โมโหรู้แล้วอะไรพระองค์ท่าน
ของมึงอะเปิดยัง
ฮะ ไอ้เดี๋ยว ไป นี่อี มึงจองล้างจองเวรกูขนาดนี้เหรอ
ค่ะ
นี่กูหนีมามึงยังตามกูมานี่ได้เหรอ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณน้ำใจด้วยนะครับ
เกิดชาติหน้าชั้นใดอย่าให้กูเกิดมามีเมียด้วยเลย ถ้าเกิดมีเมียเฮี้ยมึงกูไม่มีเมียดีกว่า มึงอะไรเนี่ย เธอ นี่
ขอบคุณครับ
จำได้ จ้ะ แค่ตัวกูก็รำคาญตัวกูเองเนี่ยอย่าให้กูรำคาญ
เจ้ามาที่นี่ยังไงหรือว่าพินทุมาศเขาบังคับเจ้ามา
ไม่ใช่จริงๆแล้วสุรวดีน่ะ เป็น เป็นราชธิดาแห่งแผ่นดินม่านมนเรจ้ะ
จะเป็นราชธิดาเหรอ
ใช่ มีเรื่องจริงอยากจะบอกเหมือนกันแต่ว่าไม่มีโอกาสที่ได้พูดไง
ทำไมตัวเองไม่บอกเขาว่า
โอ้โห ตัวเอง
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 ก็
ตัวเองน่ารักกระจุกกระจิก
ตัวเองตัวเองตัวเองเหรอ ตัวเอง
ถ้าตัวเองบอกเขานะ
ตัวเองหรือตัวอ้วนนะมึงอะ เวน
โอ้โห
โอ้ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องนะ
มันว่าเขาอะ
ไม่เป็นไรนะตัว
มันว่าเขามันว่าเขาตัว
โอเค
กอดกอด
เอง
เฮ้ย มึง
ใส่ชุดคู่ก็ไม่มีความหมายแย
แหม แป๊บ
่
แป๊บแป๊บโอ้ย
อุ้ยหนีมาที่ยังตามกูไม่ได้อีก
เหมือนกัน
แล้วทำไม จะต้องเป็นคนที่ปลิดชีพข้า มันหมายความว่ายังไง
เพราะเหมวัตแท้ที่จริงแล้วเหมวัตเป็นราชบุตรแห่งลุ่มแม่น้ำสารวินเหมือนกันจ้า
เจ้าพี่ ต่างคนต่างก็เปลี่ยนเป็นความลับต่อไปนี้ไม่มีความลับต่อกันแล้วนะ
ให้สัญญาจะไม่มีความลับมีอะไรก็จะบอกทุกอย่างเลย
แต่ จริงนะ
โทรศัพท์ก็จะให้ดูหมดเลย
โอ้โห
ไปไหนพี่ก็จะพาไปด้วย
ดีจังเลย
ดีไหม
ดีสิ
ได้แค่มอง แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ มองเธอเดินจากไป
เป็นของกูนี่ไง มึงนี่หาเรื่องกูจริงนะ
งั้นพี่จะไปขอ สุรวดีกับพินทุมาศ พี่แค่อยากจะถามสุรวดีว่าสุรวดียังรักพี่อยู่ไหม
รักจ้ะ
หากแม้เจ้ารักพี่ พี่จะไปสู่ขอกับพินทุมาศให้สุรวดีไปอยู่ลุ่มแม่น้ำสารวินกับพี่
ทำยังไงก็ได้ให้ทั้งสองแผ่นดิน อยู่ในผืนปฐพีเดียวกัน
ใจจ้ะ
ทำให้ได้นะ
จ้ะ